สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนายศรีสุวรรณจรรยาเข้ายื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดตาก และนายกรัฐมนตรีต่อศาลปกครองกลางฐานใช้อำนาจโดยมิชอบละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ กรณีปัญหากากสารพิษแคดเมียมที่จะนำกลับไปฝังกลบอันมีความเสี่ยงภัยต่อประชาชน โดยขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนฉุกเฉินระงับการขนย้ายแคดเมียมเป็นการด่วนพร้อมขอคุ้มครองชั่วคราวให้ศาลสั่งกระทรวงอุตสาหกรรมและผู้เกี่ยวข้องยกเลิกการขนย้ายแคดเมียมกลับไปที่จังหวัดตากต่อไป นายศรีสุวรรณบอกว่าความจริงการจำกัดสารพิษดังกล่าวรัฐบาลสามารถส่งไปกำจัดในพื้นที่รับกำจัดที่ถูกกฎหมายซึ่งมีอยู่หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคกลางเพื่อลดความเสี่ยงด้านอุบัติภัยได้แต่ผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมและนายกรัฐมนตรี กลับสั่งให้ส่งไปอย่างเดียวทั้งที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามพรบสิ่งแวดล้อม 2535 สามารถสั่งได้เลยกลับไม่ทำอะไรจนกระทั่งเกิดปัญหาที่โซ่ที่ใช้เกี่ยวไว้กับรถแบ็คโฮสำหรับยกถุงกากตอนขาดลง ชี้ให้เห็นถึงปัญหาความสะเพร่าไร้ประสิทธิภาพของการขนย้ายโดยชัดเจน อีกทั้งระบบขนย้ายก็ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานสากลทั้งรถขนส่งถุงบิ๊กแบ็กไม่มี UN Mark และยังไม่มีการขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายงาน EA สร้างความเสี่ยงภัยให้กับประชาชนคนงานผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดเส้นทางทุกคนต้องพลอยมาเดือดร้อนเสียหายต่อการปฏิบัติการของการขนย้ายแคดเมียมในครั้งนี้ทางสมาคมจึงเป็นตัวแทนประชาชนในการช่วยฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดและนายกรัฐมนตรีต่อศาลปกครอง เพื่อไม่ให้มีการขนย้ายกากแคดเมียมดังกล่าวไปจังหวัดตากเป็นการสร้างความเสี่ยงภัยให้กับประชาชนทั่วไปเกินสมควร